หลังจากวันนั้นพิมพ์ตัดสินใจลาออก เธอเลือกเดินหนีจากสังคมจอมปลอมที่เต็มไปด้วยคนเสแสร้งและเลือกเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง เธอคุมอาหารออกกำลังกาย ฝืนความเหนื่อยจนแทบถอดใจ แต่ทุกเสียงหัวเราะเยาะคำด่าที่เคยแทงใจ กลับกลายเป็นเชื้อไฟให้เธอเดินหน้าต่อ1 ปีผ่านไป พิมพ์เปลี่ยนเป็นคนใหม่ หุ่นดีหน้าสวยจนใครๆต้องหันมอง เธอบอกกับตัวเองทุกวันว่านี่แหละคือสิ่งที่คู่ควรกับเรา และวันนี้คือวันที่เธอรอคอย ภายในงานเลี้ยงครบรอบ 30 ปีของบริษัท คนเก่าๆที่เคยหัวเราะเยาะเธอมารวมตัวกันพร้อมหน้า รวมถึงพี่เอกที่ควงน้องเหมียวมาอย่างภาคภูมิใจ ทันทีที่พิมพ์ก้าวเข้ามาในงาน ชุดเดรสสีแดงสะกดทุกสายตา เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที นั่นมันพิมพ์เหรอ สวยจนจำไม่ได้เลยเหมียวยังสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำพิมพ์ยิ้มบางๆแล้วตรงไปหาน้องเหมียว สบายดีไหมเหมียว ไม่ได้เจอกันนานเลย ดีค่ะพี่พิมพ์สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ แทบจำไม่ได้เลยว่าเมื่อก่อนอ้วนดำเหมือนอึ่งอ่าง <laughs> เสียงหัวเราะดังลั่นเหมือนวันเก่าๆ แล้วนี่คนลาออกไปแล้วมาทำอะไรที่นี่จ๊ะ เจนพูดแทรกขึ้นมา พิมพ์ไม่พูดอะไรแค่ยิ้ม แล้วให้เด็กเสิร์ฟส่งซองขาวให้ทุกคนตรงหน้า ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากฉันน่ะ คิดว่านี่แหละที่เหมาะกับพวกเธอที่สุด ซองอะไรเนี่ย จดหมายไล่ออกหรือไง <laughs> น่าไม่อายจริงๆ ออกไปเถอะพิมพ์ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเธอ พี่เอกเอ่ยปากไล่ด้วยความไม่พอใจ ทันใดนั้น เสียงของประธานบริษัทก็ดังขึ้นจากบนเวที ต่อไปผมจะขอแนะนำรองประธานบริษัทคนใหม่ ลูกสาวเพียงคนเดียวของผม พิมพ์ยิ้มมุมปากก่อนจะเดินขึ้นเวทีอย่างสง่างาม เสียงซุบซิบกลายเป็นความเงียบ นี่คือพิมพ์ละพัฒน์ลูกสาวของผมเอง เสียงปรบมือดังก้องไปทั้งงาน เธอหยิบไมค์ขึ้นมากล่าวช้าๆแต่หนักแน่น หลายๆ คนที่นี่คงจำฉันได้ดีว่าเคยถูกหัวเราะเยาะยังไง สายตาหลายคู่เริ่มก้มต่ำ เสียงซุบซิบเงียบลง พิมพ์ยิ้มบางๆแล้วพูดต่อ แต่วันนี้ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อทวงศักดิ์ศรีอะไรหรอกค่ะ เพราะศักดิ์ศรีของฉัน ฉันได้คืนตั้งแต่วันแรกที่หันมารักตัวเองแล้ว เธอเว้นจังหวะก่อนหันไปมองกลุ่มคนที่ถือซองขาว สิ่งเดียวที่ฉันอยากจะทวงคืน คือเก้าอี้ที่พวกเธอหวงนักหวงหนา เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที บางคนถึงกับมือสั่น เปิดซองจดหมายแล้วหน้าซีดเผือดข้างในไม่ใช่การ์ดเชิญ แต่เป็นจดหมายเลิกจ้างจริงๆ ที่เซ็นชื่อโดยประธานบริษัท เหมียวยืนตัวแข็งทื่อ พี่เอกหน้าถอดสี เจนถึงกับทิ้งแก้วในมือ ทุกคนอ้าปากค้าง ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี พิมพ์ยิ้มบางๆ แล้วทิ้งคำพูดที่ทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ อย่าลืมสิทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ พิมพ์วางไมค์ลงท่ามกลางเสียงปรบมือกึกก้อง และสายตาช็อกที่ไม่มีวันลืม อย่าเพิ่งรีบดูถูกใคร ถ้ายังไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มเกม อาจไม่ใช่คุณที่จะได้เป็นฝ่ายจบเกม